สบายดีจ้าสบายดีพี่ดอก อยู่กลางทุ่งนา สบายดีตอนสายนะคะที่กลางทุ่งนาค่ะกำลังมัดเข่ากันอยู่พี่น้อง แม่น้องตีกับน้องสาวเพิ่นกำลังมัดเข่า เป่าปีศาจก็ขนเข่าไปไว้ค่ะ วันนี้ก็เสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็ปั่น มาเบิ่งกันว่าสิได้จักกระสอบพี่น้องนา ขอนสิแล้วแล้วแหละ เหลือท่อเดียว เหลือข้าวเขียว ยังบ่สุก สองสาวกำลังลุยมัดข้าวอยู่จ้า เอื่อยกับน้อง สร้างเจ็บขาประเศร้าเลย
สบายดีจ้ะพี่น้องมัดเข่า
เหลือหน้าเก่าให้พี่น้อง
คนตกทำ
ในเทียงมีหวานคนอยู่ปะวะ
หวานคน
หวานซน
หวานซน
เจ็บตีนบ่เศร้าตั้งแต่มือแล้วปะ
เฮือนประสาเอ้ยเฮือนประสาหมดแล้ว
บ่
ในเฮือนประสาเด้
ในบ่อนใด
ใบใหญ่
ข้างๆเรือนนะ
ๆเออ จะเฮือนเขาอยู่ในต้นตะไคร้
คนไปหน้าอ้ายพวกเขานะ
อืม มันบ่มีตุ่ม
คนไปบ่อนไหวเพื่องพี่น้อง บ่ได้กำลังเพียงใครดอก
มันบ่มีพยางกกเนี่ย กับยานฝนตกแน่
คนไปไว้บ่อนเดียวเลยแล้วก็เก็บเพื่องบ่อนเดียวเป็นบ่อนเอางัวเขาผูกปัญญามแรงพี่น้อง อีกอย่างก็ย่านฝนตกนะสิ คือเห็นปล่อยๆมาอยู่ฝนก็ได้ ฝนหนาวเนี่ยคันที่ตกนี่ตกดนนะจ๊ะ กู้ให้มันแล้วมื้อนี้ ผักขะแยงนะโพดโพพี่น้องเป็นป่า นักบอกแก่ หยิบหยิบหยิบมาเลยเด้อฝนนะ เรือลายไห่เด้อพี่น้องเรือเก่าไห่ พรุ่งนี้ค่อยตกจ้าเงือกเขาแล้วจังตกจ้าสิฟ้าตกไปใส่ค่ะ
เขา
กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วจ้ะพี่น้อง คุบแมงมัน ติดจะบรรยากาศทุ่งนา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไห มาแรงกันแล้วละจ้า ภาวนาฝนอย่าตกนะคะ บ่ตกแหละพี่น้องมันลมหนาว แต่บ่แน่มื้ออื่นอาจจะตกวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ป่าวะ ก็สิตกวันที่ยี่สิบห้า
เช้านี่ก็ตก
ผู้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เช้านี่ก็ตกจน น้ำไหลใส่ข้าหมดแล้ว
บ่ฝนปล่อย ใครแต่ข่าวยังแห้งอยู่
น้ำเลย น้ำในใส่ข้าตกปกแป๊กปกแป๊ก
กำลังลุยมัดข้าวกันอยู่ โอ้เจ็บตีน อย่าคือคึมอย่าคือนี่ผัดฮ้อนเสย คึมคือสิเย็นผัดฮ้อนเสย พวกใบหญ้าผูกงัวซ้ำสิกิน ปีนี้ข้าวงามจ้าพรเขากสิหลายเนี่ยหอดต้นไม้น่ะกระเบิดเลยพี่น้อง ก็แล้วแล้ว รอบแรกเนี่ยก็แล้วแหละขนเขามืออื่นกับปั่น ใส่กระสอบแล้วก็เอาขึ้นเล้าแต่เราไม่มีเล้าค่ะ เราก็เอาไปกองไว้ในบ้านนั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็ขาย เอาไว้แต่พอกินก็พอ หัวไว้ลายเป็นหกเคลื่อน ผมมีบอลไว้เขา มาเอาฝุ่นอยู่นี่แหละไปใส่กกไม้ สะออนหมักน้ำเด้อพี่น้อง โพดโพ เอาไปปลูกแล้วสับเป็นหนึ่งก็ได้กินสุปีแล้วพี่น้องหมักน้ำอยู่นี่นะ พี่นางเพิ่นปลูกไว้ หมากมันนี่ทั้งไงทั้งยาวโพดโพ โพ หมากแต่ว่าจะสิเป็นตะกิน หมากถึงหมดเลย หมากน้ำยาว เขากับสิแกมาไว้อยู่หน้าอายไปแหละค่ะเพราะว่า เอาเฟืองไว้ให้งัวอยู่นี่ ปั่นกับมาปั่นอยู่นี่ว่าต้องเอาเฟืองให้งัว เอาหมากน้ำไปนึ่งก่อนนะคะ ปี๊บหมากไงหมากเงาแต่แต่พี่น้องเอ้ยผู้ โพดโพมคือหมากน้ำแล้วหมากยังคะ สมานเป็นหนึ่งอยู่เฮือน หนึ่งกินแมลง ป้าเพิ่นเน่นแท้ดินี่ หมากน้ำ อันนี้คือบอนไหวเขาค่ะเถียงหน้าอาย บรรยากาศดีเด้พิสะ เขาเพิ่นมานะยังเขียวอยู่เขากลาง มันระบดงามจบเจือน แล้วเบิดแล้วบัดนี้นะเหลือจักไห้ เจ็บตีนโอ้ ขนมาไว้นี่พรุ่งนี้ก็ปั่นที่นี่แหละค่ะปั่นใส่หานไปแล้วครับ แก่ปะวะ พี่น้องจ้าสิไปขนข่าวกันนะจ้าฝากไว้เถอะกับสันนี่แหละจ้าพี่น้องขอบคุณสุขุสุขคนที่ยังติดตามนะจ้า สบายดีจ้าบางน้ำข่อยสิยังแก่อยู่ปะวะ สับเป็นหนึ่ง หมากไงแห้งพอ หนึ่งหมากเดียวก็กินบ่เบิดสบายดีเด้อจ้าสวัสดีจ้า